การถอย มุม 90 องศา ทางด้านซ้าย ตั้งลำรถให้ห่างจากปากทางเข้า 3 เมตร ระยะห่างจากทางเข้าถึงกึ่งกลาง 3 เมตร
แล้วหักพวงมาลัยซ้ายให้สุดแทงเข้าได้เลย
ดูวิธีการ ถอยหลังเข้าช่อง ด้านซ้าย 90 องศานะครับ การตั้งลำรถ นะครับ ตั้งให้ห่างจากปากทางเข้า ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตร แล้วเลยจากทางเข้าไป ประมาณ 4 เมตรถึง 5 เมตร แล้วถอยหักพวงมาลัย ทางขวาช้าๆนะครับ ช้าๆทำองศา ครับให้สังเกตดู ล้อนะครับ ของ หางนะครับเพลาแรกเข้าในช่อง พอเข้าช่องปุ๊บให้เราหักขวาให้สุดเลยครับ ตอนนี้หักพวงมาลัยขวาให้สุดเลย ครับหักขวาสุดเสร็จปุ๊บเนี่ยมองกระจกด้านซ้ายเห็นขาช้าง นะครับแล้วก็ค่อยๆดันไปครับ ค่อยๆดันเข้ามาครับ พอเพลาหน้านะครับเพลาหน้าหรือว่าเพลาที่สามเข้าพ้นกลวยแล้ว ให้เราคืนพวงมาลัยซ้ายไล่ตามมานะครับให้คืนพวงมาลัยซ้ายไล่ตามมานะครับไล่ตาม คืนพวงมาลัยซ้ายไล่ตามมานะครับ คืนพวงมาลัยซ้ายไล่ตามมาต้องคืนถอยด้วยคืนด้วยนะครับถ้าคืนแล้วไม่ถอยวงเดียวจะเปลี่ยนทันทีนะครับ นะครับอันนี้ล้อที่สามเข้ามาแล้ว ล้อที่สามมาแล้วเนี่ยเราต้องรีบคืนเลยคืนซ้ายเลยนะครับ เราต้องรีบคืนพวงมาลัยทางซ้ายเลย
ต่อไปเป็นลำดับที่16ครับลำดับสุดท้ายเป็นหนึ่งครับเป็นหนึ่ง
การถอยหลังเข้า ช่องว่างด้านซ้าย90องศานะครับ จะมีกลวยดักหน้าอยู่หนึ่งกลวยนะครับ ถ้าไม่ระวังโดนแน่นอน อันนี้พ้นไปแล้วนะครับพ้นไปแล้ว สวยงามครับ